อย่างนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปกับเวียนเทียน วันมาฆบูชานะครับ ที่เราท่านทั้งหลายที่ได้นับถือศาสนาพุทธที่กระทำกัน เพราะวันนี้วันขึ้น15ค่ำเดือน3นะครับ อันนี้ครับก็ เรามาที่วัดเป็นที่เรียบร้อยก็เริ่มแล้วครับนี่ เริ่มเวียนเทียนกันนะครับเริ่มเวียนเทียนกันบางครั้งก็นี่ตอนนี้ภาพที่เห็นนะครับเป็นการเวียนเทียนเสร็จก็มีการ ปักธูปปักเทียนนะครับปักธูปปักเทียนเอาไว้รอบโบสถ์นะครับ ก็เป็นประเพณีชาวพุทธของเราที่ทำกันนะครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจกับ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายและพี่น้องชาวพุทธที่ร่วมกันทำอย่างในวันอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะวันพระ
ตั้งใจเอาเด้อพยายัดให้หยุดเหล้า
นะครับโดยเฉพาะวันขึ้น 15ค่ำจะร่วมกันทำบุญตักบาตรและวันนี้เป็นวันมาฆบูชาก็จะได้พากันมาเวียนเทียนด้วยนะครับ
ตั้งแต่วันนี้
ก็แน่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวนะครับ
ปักไว้ไหมอธิษฐานเอาเด้อเนี่ยตาจะถ่ายรูป
ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่นะมีทั้งคนกลางคน โดยเฉพาะ
ปันโน
คนหนุ่มสาวไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะส่วนมากจะเป็น
โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์
วัยกลางคนนี่แหละครับ
พุทโธภควาติโสภควาอรหัง
ภาพนี้เป็นการกำลังแห่นะครับกำลังแห่เวียนเทียน
โอวิชาจารณสัมปันโน
รอบโบสถ์อยู่ นะครับ
กวิทูอนุตตโร
พระอาจารย์บอกว่าให้ท่อง พุทโธพุทโธ มีพระอาจารย์บางรูปก็บอกให้ท่องอิติปิโสรอบที่หนึ่งให้ท่องอิติปิโสภควา สวากขาโต รอบที่สองสุปฏิปันโนรอบที่สามนะครับ อิติปิโส คือการระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนั่นเอง นี่ครับ ก็มีคนเยอะพอสมควรนะครับในชุมชนนี้ถึงแม้ว่าเป็นชุมชนที่เล็กน้อย นะแต่ก็มีคนมาร่วมเยอะเหมือนกัน ก็ขออนุโมทนาสาธุในส่วนบุญส่วนกุศลที่ทุกๆท่านได้ร่วมกันทำในครั้งนี้นะครับ มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ร่วมกันนะครับเวียนเทียนในครั้งนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องมาจาก
ระนมี
พระเดชพระคุณรองเจ้าอาวาส
วันมาฆปูรม
เพ็ญเดือนสาม
ี
พ่อสมชัยนะท่าน
วันเพ็ญเดือนสาม
พระจันทร์เพ็ญ
เป็นผู้
พระจันทร์เพ็ญ
ประกอบด้วยฤกษ์มาฆะ
แนะนำเป็นผู้
ประกอบด้วยฤกษ์มาฆะ
ตักเตือนและก็กล่าวค
ตรงกับวัน
ตรงกับวัน
ที่พระตถาคต
ำขอเวียนเทียนนะครับ
ที่พระตถาคต
ด้วย
อรหันตสัมม สัมพุทธเจ้า
อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ทรงแสดง
ได้ทรงแสดง
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
ในที่ประชุมสาวกสงฆ์
ในที่ประชุมสาวกสงฆ์
พร้อมด้วยองค์สี่ประการ
พร้อมด้วยองค์สี่ประการ
ครั้งนั้นพระภิกษุ
ดังนั้นพระภิกษุ
1,250 องค์
1,250 องค์
ล้วนแต่พระขีณาสพ
ล้วนแต่พระศรีนาศพ
อุปสมบทด้วย
อุปสมบทด้วย
เอหิภิกขุอุปสัมปทา
เอหิภิกขุอุปสัมปทา
ไม่มีผู้ใดเรียก
ไม่มีผู้ใดเรียก
มาประชุมยังสำนัก
มาประชุมยังสำนัก
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ณเวฬุวนาราม
ณ เวฬุวนาราม
เวลาตะวันบ่าย
เวลาตะวันบ่าย
ในวันมาฆปูรณมี
ในวันมาฆปูรมี
และสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
และทรงแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ได้ทรงธรรม
ได้ทรงธรรม
วิสุทธิอุโบสถ
ภิกษุที่อุโบสถ
ทรงแสดง
ทรงแสดง
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
ณ ที่ประชุมนั้น
ณที่ประชุมนั้น
ณประชุมสาวกสงฆ์
ณประชุมสาวกสงฆ์
พร้อมด้วยองค์สี่
พร้อมด้วยองค์สี่
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
แห่งเราทั้งหลายนี้
ของเราทั้งหลายนี้
ได้มีครั้งเดียว
ได้มีครั้งเดียว
เท่านั้น
เท่านั้น
พระภิกษุ
พระภิกษุ
1,250 องค์
1,250 องค์
ล้วนแต่พระขีณาสพ
ล้วนแต่พระขีณาสพ
บัดนี้
บัดนี้
เราทั้งหลาย
เราทั้งหลาย
มาประจวบ
มาประจวบ
มาฆปูรณมี
มาฆปูรณมี
ณ ขัดสมัยนี้
นักขัตตสมัยนี้
ซึ่งคล้ายกับ
สุดท้ายกับ
วันจาตุรงคสันนิบาต
วันจตุรงคสันนิบาต
นั้นแล้ว
นั้นแล้ว
มาระลึกถึง
น้อมระลึกถึง
พระผู้มีพระภาคนั้น
พระผู้มีพระภาคนั้น
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
จะเคารพบูชา
จะเคารพบูชา
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
และพระภิกษุ
และพระภิกษุ
1,250 องค์
1,250 องค์
ด้วยสักการะทั้งหลาย
ด้วยสักการะทั้งหลาย
มีธูปเทียนและดอกไม้
มีธูปเทียนและดอกไม้
เป็นต้นเหล่านี้
เป็นต้นเหล่านี้
ในเจดีย์สถานนี้
ในเจดีย์สถานนี้
ซึ่งเป็นพยาน
ซึ่งเป็นพยาน
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ของพระมีพระภาคเจ้านั้น
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ขอเชิญพระผู้มีพระภาค
ขอเชิญพระผู้มีพระภาค
พร้อมด้วยสาวกสงฆ์
พร้อมด้วยสาวกสงฆ์
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
แม้ปรินิพพานนานมาแล้ว
ด้วยดี
ด้วยดี
ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่
แต่ พระคุณทั้งหลาย
แต่พระคุณทั้งหลาย
จงทรงรับ
จงทรงรับ
สักการะบรรณาการ
สักการะบรรณาการ
ของญาติเหล่านี้
ของญาติเหล่านี้
ของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาล
สิ้นกาล
นานเทอญ
นานเทอญ